คุณลุงคะหนูขอของขวัญได้ไหมอ่ะ ทำไมคุณลุงคุยแต่กับพ่อแม่หนูอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Rags to Riches นะคะกับน้องเมลอนแล้วก็น้ององุ่นนะคะทายาทของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปฉลองวัน Christmas ปีแรกนะคะของน้ององุ่นค่ะ เย้อ่าเป็น Christmas ปีแรกของพ่อแม่เขาด้วยนะคะ ที่ได้จัดกันในบ้านเนาะอ่าปีที่ผ่านๆมานะคะ ไม่ได้จัดแบบปาร์ตี้อ่าคริสต์มาสกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ หรูหราแบบทำครบทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้ทำครบทุกอย่างแต่ อ่าจะพยายามทำให้อ่าความสำเร็จนะคะ มันเยอะที่สุดเนาะอ่าที่เขากำหนดมาให้นะคะ อันนี้นี่ให้พ่อแม่เขาทำนะคะ แฮมแฮมอันนี้แฮมอันนี้ พ่อเขาทำนะคะพ่อคุณพ่อทำ daddy ทำไก่งวงนะคะ คุณแม่ทำนะ น่ากินมากทุกคน เสียดายมันอยู่ในการ์ตูนไงเออ อืม มันสามารถจัดโต๊ะได้ไหม นี่นะคะจัดโต๊ะอาหารเนาะเป็นชุดจานงานเลี้ยงแล้วกันเอา สีฟ้า เอ่อพวกนี้เอามาวางบนนี้ได้ไหมไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็วางนี้นะคะ
Yadabu.
เอออ่ะ จัดไม่ได้เหรอ จัดโต๊ะไม่ได้เหรอ
Sinake. Sawada.
ตกแต่งโต๊ะอาหารไม่ได้นะคะ น่าจะติดตรงติดเทียนอะไรพวกนี้เนาะ อุ๊ย อ๋อ นี่นะคะ ของประดับประดาบ้าน เละหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวให้องุ่นนะคะ มาดู อ่า น้องกวง ตอนนี้เขาทำอะไรพูดคุยกับพ่อ ชมไม่ได้นะคะ น้องดูไม่ได้ นั่นคืออะไร เป็นหมวกใช่ไหม เป็นหมวกคริสต์มาสนะคะ ร้อยพวกนี้เนาะ นั่นคืออะไรอะ <laughs> เอ่อ แล้วประตูบ้านล่ะคะ ติดอะไรยัง ยัง ยังลอย โอเค เอ้า คุณแม่เอามากินแล้วนะคะ คุณแม่กินจา กินแฮมนะคะ ที่คุณพ่อเขาทำเนาะ เออ อ่ะ คุณพ่อเขาไปไหน ไปออกกำลังกายค่ะ ยังไม่ทำงานเลย เดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะ ทำงานก่อน อืม ธุรกิจทางโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้มาทำงานวันนี้ โอเค ยังทำไม่ได้นะคะ Christmas Eve
Huh.
อยากให้คุณแม่เขาเล่นกับอางุ่นนะคะ
Oh, famous Jordan.
เอ่ อวันนี้ทั้งสดใส แล้วก็กอดด้วยความรักนะคะ
Eugene.
แล้วก็ การเลี้ยงดูนะคะ ช่วยเหลือตามความต้องการ อืม เล่านิทานละกัน ให้น้องเล่านิทานให้ลูกฟังนะคะ หนูต้องการอะไรไหมลูก หนูมีความสุขสุดๆไปเลย อืม บริษัทที่ดีเหรอ
Napa
อ๋อ เข้ากับคนง่าย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ไฟอบอุ่นนะคะ เตาผิง
Faza.
โอ้ โอเค หนูหิวใช่ไหมลูก อ่ะ หนูลองมาชิมไก่งวงของแม่ ที่แม่ทำนะคะ
Abra broop, abra broop.
อ่ะ
Leba.
คุณแม่ ค้นหาของประดับฤดูหนาว
Prita Flimabor? Huh? Huh?
ร้องเพลงด้วยกันนะคะ Merry Christmas นะ กับสามี โอเค นี่ อ๋อ ถ้ากินแล้วมัน มันจะติ๊กถูกใช่ไหม งั้นคุณพ่อมากินฝีมือแม่ดีกว่า อ่า เรียกมากินนะคะ แต่ทุกคนกินไปแล้วไง อ่ะ คุณพ่อไปกินฝีมือตัวเอง ฝีมือ
Oh, you!
เขาร้องเพลงนะคะ
Ah.
อืม ดูคุณแม่ โอ้โห บ้านนี้แสง แสงบักมากทุกคน คือแบบ ตัวขาวจ่องหลองเลยอ่ะ อุ๊ย หุ่นไล่กานะคะ เดี๋ยวให้น้องหุ่น อ่า หุ่นไล่กามาอันนี้ด้วย นี่ เพลง Merry Christmas จะไม่รู้หรอกมันร้องไง
Zygrom
อันนี้แฮม แฮมของใครคะนี่ นี่น่าจะของคุณแม่ คุณแม่มากินเลย กินให้หมด คุณลูก คุณลูกทำอะไรครับ
Crable
คุณลูกกินให้หมดลูก พ่ออุตส่าห์ทำ พ่อหรือแม่นะอันนี้ แม่ทำ
Lepsicon Chupre
โอเค เรียบร้อย สำเร็จลุล่วงนะคะ ถึงจะไม่กี่อย่างก็ลุล่วง ไอของพวกนี้ด้วย
Storm of Flame.
อ่า แล้วนี่อะไรอ่ะ หลงรักประเพณี
Oh, Agaraba.
วิญญาณ อ้าว มันไม่เหมือนกันหรอ
Grim.
<coughs>
Suna. <laughs> Wano.
สามารถมอบของขวัญได้ไหมอ่ะ นี่ไงมอบของขวัญฤดูหนาวนะคะ อ่ะมอบดอกกุหลาบให้ให้โทมัสหน่อยเพิ่มความหวานนิดนึง อ่ะส่วนโทมัสก็มอบของขวัญนะคะ เป็นดอกกุหลาบเหมือนกัน เออ ลูก ลูก ลูกไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะ
Franja?
โทมัสคะ ฉันให้คุณนะ สุขสันต์วันคริสต์มาสปี ปี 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 ปีที่เท่าไหร่ของเราก็ไม่รู้ค่ะ เออผมก็มีให้เหมือนกันครับ เออเอากระดูกสักหน่อยไหมครับ <laughs> ทำไมหนูไม่ให้ดอกกุหลาบเขาล่ะลูก หนูไม่ให้ดอกกุหลาบภรรยาหนูเหรอ อ่าโอ้โหสัตว์ อ่ะ ให้โทมัสให้ดอกกุหลาบนะคะ ส่วนน้องคุยกับแม่ ส่งจูบร้องเพลง อ่ะ ร้องเพลง พูดคุยนะคะ อ่า น้องง่วง น้องง่วงมากเลย เดี๋ยวให้น้องขึ้นมานอนเองนะคะ ข้างบนฝุ่นเยอะมาก ให้ไปสุขาสุขาก่อนนะคะ แล้วค่อยมานอนเนาะ นอนเอง นอน นอนเองนักเลงพอ เออ เอา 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 คุณพ่อ คุณพ่อเป็นไร คุณพ่อง่วงนะคะ ผมก็มีดอกกุหลาบให้คุณนะ เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่ทันอะ จบเลย
Uh. Eesh.
เดี๋ยวให้คุณพ่อไปอาบน้ำก่อนนะคะ แช่โคลนแล้วกัน ไม่เอา อุ๊ย คุณพ่อครบหมดแล้วนะคะ อาบน้ำฝักบัวไป เหลือคุณซานตาคลอสอะ บิดา เขาจะมาบ้านเราไหม นั่นแหละประเด็น คุณซานตาคลอสจะมาบ้านเราไหมครับ อยากให้องุ่นขอพรนะคะ
Wesaboo.
องุ่นยังไม่ได้เลยใช่ไหม ไหนแม่ให้อะไรลูกหน่อย
Oh.
ให้ของขวัญลูกไม่ได้หรอคะ
Doodle doodle
การเลี้ยงดู การกระทำ ให้ของขวัญลูกไม่ได้หรอ
Uh-huh.
โห ประธาธิป ประธานาธิบดีนะคะ โอ้โห แฟนเรา เป็นนายกเลยไหม <laughs> หนูเป็นนายกเลยไหมลูก เอา ง่วงก็ไปนอนสิ อ่ะ ไปใช้ห้องน้ำ ครอบครัวสุขสันต์นะคะวันนี้ ครอบครัวสุขสันต์ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา อ่ะ เสร็จแล้วก็ให้มานอน เออ มีความสุขบวกๆไปเลย คุณแม่ก็มีสนุงเสน่ห์นะคะ โอ้โห
Ah.
แสง แสงบักมากอะ่ะ เนี่ย ไม่สวยเลย โอเค อ่า รีเซ็ตของตกแต่งนะคะ มันรกบ้านอะ เออ ปล่อยเขาคุยกันไปนะคะ ส่วนหนู แกะของขวัญ แกะของขวัญ ของขวัญนี่มายังไงอ่ะ ช่วยเหลือ โอ้โห หนูไปฉี่ไปลูกไป ไปเข้าห้องน้ำไป หนูไปเข้าห้องน้ำลูก คุณลุงซานต้าคลอสไม่มาหรอ เดี๋ยวจบแล้ว คุณแม่ก็เต็มแล้วนะคะ เหลือแค่คุณลุงซานต้าไม่เป็นไรหรอกเนาะ คุณพ่อก็เต็มแล้วเหมือนกัน ส่วนคุณลูก ของขวัญเอามาจากไหนคะ โอ้ย อยากให้ของขวัญลูกจังเลย หนูเอาของขวัญไม่ได้อ่ะ อืม อืม น้องเข้าส้วมเองเป็นแล้วนะคะทุกคน นี่น่ารักไหม น้องน่ารัก ตาเหมือนลอยนิดนึง ปึ๊บ อืม เดี๋ยวฉี่เสร็จนะคะ ให้น้องมานอนเนาะ เออ ไม่รู้ว่าเอาของขวัญให้น้องยังไงนะคะ ใครรู้ก็เม้นบอกกันได้นะคะ โอเค เอ้า ทำไมคุณพ่อมานอนนี่ ทำไมคุณพ่อมานอนห้องลูก ไม่เป็นไรอะ ให้นอนนอนกับน้องไปเลยนะคะ วันนี้วันครอบครัวสุขสันต์ใช่ไหม มา มานอนนะคะ นอนให้หมดเลยอะ นอนให้หมดทุกคน เป็น Christmas ปีแรกที่ดีไหม ก็ดีแหละ แต่ไม่เจอคุณปู่ทวดนะคะ ซานต้า ซานต้าไม่มา อุ๊ย ซานต้ามา อย่าไปนอน ซานต้ามา นี่ แนะนำตัวอย่างสุภาพนะคะ โอ้ นี่อะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ๊ย หนูมานี่ลูก ขอของขวัญ ให้น้องมาขอของขวัญจากลุงซานต้า อืม มีอะไรอีกคะ มิตรภาพ โชว์ของเล่น <laughs> มาขอของขวัญหน่อยเลยลูก อ่ะ สนับสนุนการมีหนวดเครานะคะ มา ทุกคนต้องตื่น หนูมาเลยลูก โอ้โห เอ็นดูเจ้าหนูน้อยลง ลงบันไดนะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ มาเร็วๆๆๆ เดี๋ยวคุณลุงซานต้ากลับบ้าน ปึ๊บปึ๊บ อืม น่ารัก ไปแล้วไปแล้ว คุณลุงคะ หนูขอของขวัญได้ไหมคะ คุณลุงเขาให้ไหมลูก คุณลุงเขาให้ไหม โอ้โห
Chob Locket Zoo.
So so.
โอ้โห เมื่อกี้บั๊ก สวัสดีค่ะคุณลุงซันต้า
Ninja. Uh,
คุณลุงคะ หนูขอของขวัญได้ไหมอ่ะ ทำไมคุณลุงคุยแต่กับพ่อแม่หนูอ่ะ ดูดิ โอ้โห หนูไปแล้ว ไปแล้ว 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 ตัวน้อย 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 ตัวน้อยเดินตักตักปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปหาคุณลุง ไปหาคุณลุง คุณลุง
Arfase Schwoz.
พ่อคะ คุณลุงเขาไม่ให้ของขวัญหนูอ่ะ
Stu. Benar Pelka. Picopsa.
พูดคุยกันเป็นกลุ่มเหรอ ขอของขวัญสิ ขอของขวัญน่ะ ทุกคนเลิกคุยกันได้ปะ ให้ ให้ลูกขอของขวัญหน่อย นั่นร้องไห้แล้ว
Wumba. Huh? Bator.
ขอได้ไหมเนี่ย
Huh? Oh.
นี่ไง ได้คุยแล้ว คุณลุง
Banubu.
เอาแม่ โอ้ย แม่โคตรขัดจังหวะเลย แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ขอของขวัญคะเนี่ย ขอไปหลายรอบแหละ ไม่น่าได้แล้วนี่ นี่ ขอของขวัญไปเลยลูก เออ เออ ขอของขวัญไป ได้ไหม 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 เขาให้หนูไหม เขาจะให้หนูไหมเนี่ย โอ้โห จบแล้ว <coughs> ขอให้ช่วยเหลือนะคะ ขอมอบของขวัญ โอ้โห มาอุ้มหนูลงหน่อยสิ แม่อุ้มหนูมาวางไว้ตรงนี้อะ โอ้ย ตายแล้ว อุ้มนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ของขวัญไม่เป็นไร หลายรอบแล้ว เหลือน้องได้แล้ว ยังไม่ได้ ไม่เป็นไร ไปแล้ว ไม่เป็นไร
Benka.
มาพาลูกน้อยมานอนนะคะ โทมัสอ่านหนังสือให้องุ่น โอเค คริสต์มาสแรกนะคะ เป็นคริสต์มาสที่เอิ่มเอิ่มเอิ่ม ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
Yafispar,
โอ้ยคุณพ่อ
Melba Nokshal,
คุณพ่อกับคุณลูก โอ้ยน่ารั
Onibi,
ก
Rainika Dunda. Hmm.
โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะสั้นเกินไปนะคะ ก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราพาน้องนะคะ ไปผจญภัยที่อุทยานนะคะ เราซื้อภาคเสริมมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Wonk.